ว่าอะไรรู้ไหมคะต่อเนี่ยว่าหล่อแล้ว
เออ
จัดอีกหนึ่งหล่อดีกว่า
ดีค่ะจัดมาเลย
คุณพีช พชรคุณผู้ชมค่ะเวลาเราได้เจอชายหนุ่มที่เขาแบบหล่อโดยโปรไฟล์เลิศ
อุ้ย เออ
คืออย่าพูดอย่างนู้นอย่างนี้นะใจมันฟู
เขาเก่งด้วยนะคนนี้เจ้าของธุรกิจ
จริงล่าสุดนะคะคุณผู้ชมบินกลับจากอังกฤษนะคะมาลุยถ่ายหนังถ่ายละครเพียบเลยค่ะหนุ่มพีชยืนยันว่ายังไม่ลาวงการนะคะยังรับงานแสดงอยู่เพียงแต่รับน้อยลงค่ะเพราะว่าอยากทุ่มเทด้านธุรกิจค่ะและที่สำคัญหนุ่มพีชเนี่ยเขาเพิ่งเอาร้านข้าวซอยสไตล์ญี่ปุ่นคุณผู้ชมนี่ร้านนี้นะคะไปขายที่อังกฤษฝรั่งติดอกติดใจ
ฉันเห็นฝรั่ง
คุณผู้ชม
มานั่งต่อแถว
กินแบบโซยกันเยอะมากนะคะหนุ่มพีชเผยบอกว่าตัวเองยังไม่ได้รวยนะคะขนาดตั๋วเครื่องบินบินไปกลับเนี่ยยังเลือกที่ประหยัดที่สุดเลยค่ะส่วนข่าวลือที่บอกว่าพีช
โอ้เอ็นดู
พชรเปลี่ยนชื่อจะได้เฮงเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยฝรั่งยังกินแบบว่าอร่อยเลยไม่ใช่เรื่องจริงนะคะด้วยหลังจากเรียนจบนะคะก็จะกลับมาลุยงานที่เมืองไทยเต็มที่เรียนจบปลายปีหน้านะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจหลายคนอยากรู้
เออ
หล่อรวยโปรไฟล์เลิศขนาดนี้
โสดไหมหรือมีแฟน
เขาบอกว่าลองส่องหาดูเอาละกันพี่แหมเอาเป็นว่าเราไปฟังลีลาการตอบคำถามของหนุ่มลอนดอนหัวใจไทย
อืม <chuckles>
Welcome back หนุ่มพีช พชรกันหน่อยค่ะหล่อหล่อหล่อ
จ้ะ
นะคะสวัสดีค่ะ Welcome to Thailand นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
สารทุกข์สุขดิบก็คือ happy ดี
happy ดีครับ
ส่วนเรื่องการเรียนจะกลับมาแบบตอนไหนเอ่ยคะ
น่าจะปีหน้าเลยครับ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
quarter ไหนคะปลายปี
น่าจะกันยาหนุกดี
ค่าตั๋วแพงไหมคะบินไปกลับมา
นิดนึง
แต่ว่าก็มีงานนะ
ก็จะกลุ้มใจหน่อยเวลาบินครับ
มีคนเข้าใจว่าพีชจะเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังชื่อเดิมนะฮะ บัตรประชาชนก็ยังชื่อเดิม
เรื่องความรักเท่าที่เล่าได้เป็นไงบ้างคะ happy ดี
ไม่รู้ ไม่รู้
ก็ติดตามในโซเชียลละกันที่มันยังไง
ก็ลองหาเอาดูแล้วกัน
เป็นสไตล์แบบขำๆมานะน้องแซวเล่นนะคุณผู้ชมแต่ว่า
เออชอบอะตอบคำถามเรื่องความรักก็ให้มันจอยๆไปอย่างนี้แหละ
เท่าที่รู้นะก็คืออยู่ที่เมืองนอกเหมือนกัน
โอ้
วะเหมือนกันนะคะแหมคุยกับหนุ่มลอนดอนน่ะเสียงมันก็แบบว่า
<laughs> ไม่ใช่
ความหล่อเราทำเผลอใจอะ
เหมือนเธอรู้ความลับอะไรมาแล้วเธอแบบมีพิรุธอะเธอก็เลยเพี้ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็น้องไม่ให้พูดแล้วเนาะแต่ว่า
ไม่ใช่ก็น้องเขาบอกว่าถ้าเจอกับใครก็คนนั้นแหละครับพี่เออนะคะ
ค่ะ นะคะน่ารักน่ารักค่ะ